สวัสดีครับ กันนะครับ กันรัตนบัญชรครับ คอร์สกำลังใจในวันที่คำว่าสู้ๆอาจไม่พอ เริ่มต้นก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ปี หกสิบ หลายปีแล้วเนาะ การมีแม่เป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะที่สามครับ ช่วงที่แม่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอ กันก็ได้เอาความรู้อะไรบางอย่าง คอยสอนแม่ไปด้วย แม่ทำอย่างนั้นนะ แม่คิดอย่างนี้นะ แล้วก็คอยติดตามดูผล ปรากฏว่าเฮ้ยมัน work ว่ะ อย่างแรกต้องบอกก่อนว่าคุณหมอเก่ง คุณหมอเก่งมาก อันนี้ต้องปรบมือชื่นชมคุณหมอดังๆเลย แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่ามะเร็งเนี่ย เราจะรอดเราจะตาย การสู้กับมะเร็งจะชนะจะแพ้เนี่ย กำลังใจสำคัญมาก แต่ขอบอกเลยครับว่ากำลังใจของแม่กันเนี่ยไม่เคยตกเลย ก็พูดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า ถ้าแม่หายนะ ถ้าแม่เราไม่ตายนะ จะเอาสิ่งเหล่านี้มาช่วยเหลือคนอื่นต่อ มาตอนนี้แม่ไม่ตายแล้ว ร่างกายของแม่ก็ปกติดีทุกอย่างละ แต่เราจะบอกว่าแม่หายจากมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามะเร็งมันอยู่ในตัวเรา มันสร้างขึ้นจากตัวเรานี่แหละ ดังนั้นวันนี้เราสามารถบอกได้ว่ามะเร็งของแม่เนี่ยมัน non active แล้ว มันไม่สามารถฆ่าแม่เราได้แล้ว ดังนั้นครับ การจึงได้รวบรวมความรู้ทั้งหมดขึ้นมา ทุกอย่างที่ผมรู้ ทุกสิ่งที่ผมมี เราจะบอกทั้งหมด เผลอๆให้มากกว่าที่สอนแม่ตอนนั้นด้วย เพื่อที่คอร์สนี้จะได้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็ง หรือคนที่กำลังต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิต คนที่กำลังเหนื่อย ท้อแท้ ผิดหวังเศร้าเสียใจกับเรื่องอื่นๆ จะได้มีกำลังใจ ช่วงที่แม่ป่วยเนี่ย คนก็จะแห่แหนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันเยอะมาก คำหนึ่งที่จะได้ยินบ่อยๆเลยเนี่ย คือคำว่า สู้ๆ สู้นะ สู้ๆนะ นึกนึกในใจนะ ให้สู้อะไรวะ ฉันจะสู้ได้เหรอ แต่แต่ต้องบอกก่อนว่ากันเนี่ยรู้สึกขอบคุณเขามากๆเลยนะครับ ที่เขาพูดแบบนั้น ที่เขาบอกให้เราสู้ๆ อันเนี้ยขอบคุณมากๆเลย แต่จากคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาจนถึงตรงเนี้ย ยืนยันได้เลยครับว่า แค่สู้ๆอย่างเดียวอะ แม่งไม่พอจริง เราต้องมีเทคนิค มีวิธีการบางอย่างเข้าไปจัดการมันด้วย และที่สำคัญมันใช้พลังกำลังใจมหาศาลน่ะ เพราะฉะนั้นขนาดแม่กันเองที่ป่วยเป็นมะเร็ง ยังรอดตายมาแล้วได้เลย คุณเองก็ต้องรอดด้วย คอร์สกำลังใจในวันที่คำว่าสู้ๆอาจไม่พอมันจึงเกิดขึ้น ในทุกๆ อี พี ที่จะได้ดูกันต่อจากนี้ การตั้งใจทำอย่างมากนะครับ เราใช้เวลากับสคริปต์เนื้อหาเนี่ย ปีปีครึ่งได้ และนี่คือสิ่งที่จะได้ดูกันครับ คิดแล้วคิดอีก แก้แล้วแก้อีก เพื่อที่จะได้ Final Draft ที่กลั่นเฉพาะของดีอะ เอาของที่ดีที่สุดออกมาจริงๆ เดี๋ยวการจะทำแยกเป็น playlist playlist ไว้ให้นะครับ จะได้ดูการเป็น chapter แต่ละบทแต่ละบทไป ค่อยๆร้องไห้ ค่อยๆหัวเราะ ค่อยๆดีขึ้นไปด้วยกัน คนเราชนะปัญหาได้ด้วยทัศนคติบวกกำลังใจ กำลังใจผมกำลังให้ ทัศนคติกำลังจะบอกใน อี พี ต่อๆไป ซึ่งเนื้อหาเตรียมไว้เยอะเลย ฝากกดติดตามและดูกันไปยาวๆนะครับ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ ถึงไม่มีคำตอบแต่มีคำปลอบแน่นอน และถ้าชอบ อี พี ไหนก็กดเซฟ กดหัวใจ จะได้สามารถย้อนกลับมาดูได้ และอย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณแคร์ กำลังใจง่ายๆที่คุณแบ่งปันได้ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน สวัสดีครับ